บ่ไว้
ครับหลังจากเราที่เราเรียนนะครับในบทที่สามนะครับในตัวอย่างที่ สามจุดหนึ่ง ไปแล้วนะครับ วันนี้จะเป็น ตัวอย่างย่อยลงมานะครับสำหรับการ ฝึกการคำนวณนะครับ นะ จากโจทย์นะครับเขาบอกว่าเป็นก้านลูกสูบทำด้วยเหล็กนะครับ เอ ไอ เอส ไอ ซี นะครับ สามหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับชุบด้วยน้ำมันนะครับที่อุณหภูมิ แปดร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่ องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็มีการ tempering นะครับที่อุณหภูมิ สามร้อยสิบห้าจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ เราเอาไปใช้ในการรับแรงนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับตั้งแต่ ติดลบนะครับแปดกิโลนิวตันจนถึงแปดกิโลนิวตันนะครับ นะ จงหาขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางของก้านสูบนะครับโดย กำหนดให้นะครับกอไก่นะครับ หาค่าความแรงดึงค่าเป็นหลักนะครับ นะอันนี้ข้อข้อที่สองนะครับก็คือหาความต้านแรงดึงเป็นหลักนะครับ เอา ขั้นตอนแรกนะครับเราต้องมาเปิดนะครับมาต้องมาเปิด ตารางนะครับ
ปิดน้ำ
เพื่อหาค่า ความต้านทานของ
น้ำ
อแรงดึงของวัสดุนะครับ ก่อนที่จะไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดหน้าคุณครูก่อนนะครับ
ที่ใช้ใบเดียวมันได้ไหมหรือ
ครับจากตารางที่เราเปิดขึ้นมานะครับใน หน้า สี่ร้อยห้า นะครับเราจะพบว่า ค่า คุณสมบัติทางกลของเหล็กกล้าชุบแข็งนะครับนะ ที่ ที่นะครับ ที่ type นะครับ เอ ไอ เอส ไอ type นะครับ อของเราเป็น สามหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ มีค่า tensile strength อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ถึง
เมนูสำหรับพรุ่งนี้
หนึ่งร้อยสิบสอง
มีแล้วนะคะ
นะครับนะ เราเลือกใช้ค่าที่มากที่สุดนะครับ นะรอบนี้เราใช้ค่าที่มากที่สุดตัวนี้คือ tensile strength หรือความเค้นอยู่ นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ yield point นะครับ yield point นะครับ yield strength นะครับก็อยู่ที่
พรุ่งนี้คุณครูค่ะจะกินอะไรคะ
สองร้อยสี่สิบเก้า นะครับ เค เอส ไอ นะครับ
ไม่ไปไปถามหมดทุกคนหรือยัง
นะครับหรือ
ถามแล้วค่ะ ก็ให้ครูวิก
เค้น
list มาที่
Y นะครับ
นั่นก็ จะมี
อ้าว ในเมื่อเราเปิดตารางเรียบร้อยแล้วนะครับนะได้แล้ว
อันนี้เผื่อเตา ลองเฉยๆเผื่อเพิ่มเผื่อเตา
เราก็
จะมีคอหมูย่าง
ย้อนกลับไปนะครับ
ต้มขม ก้อยเนื้อที่เป็นแบบเปรี้ยว
ย้อนกลับไป
ก็ปลากระพงนึ่งมะนาวคุณเด้
นะครับมาดู safety factor ของ ของวัสดุนะครับ
ไม่ใช่หนูไม่ใช่หนู
จาก
หนูไม่กินปลา ปลากระพงนึ่งมะนาวแกงส้มปลานิลส้มตำปูปลาร้าลาบหมูไก่ย่าง
จากโจทย์นะครับเขาบอกว่า นะครับเขาบอกว่า
แล้วก็แกงขี้เหล็กอ่อน
รับแรงที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับจาก
เพิ่มอะไรไหมคะ
ลบแปดกิโลนิวตันถึงแปดกิโลนิวตันนะครับนี่ลบแปดถึงแปดนะครับแปลว่ามีแรงกระทำซ้ำๆขึ้นลง นะครับ ขึ้นลง
จะเป็น
นะดังนั้นเราก็มาดู safety factor นะครับ
ไม่มีค่ะ มีอยู่ แล้ว
เรามาดูค่า Safety Factor นะครับ
ไปไหม
หนูจะรู้ได้ซื้อไหมหนูไปเป็นลูกมือได้ ไปเป็น ลูกหาบ
เป็นเป็นลูกหา
แรงกระทำ ซ้ำๆทิศทางเดียวนะครับ
สอนอะไรเพิ่มไหมคะ กินอะไรเป็นพิเศษไหม
ทิศทางเดียว นะครับเอาทิศทางเดียวก็ได้ นะ แต่เมื่อกี้มันมี
ครูสั่งอะไรบอกไหมคะ
แรง
จะสั่งอะไรเพิ่มไหมคะ
ของข้อเหวี่ยงใช่ไหมครับ นะ
สั่งหมูกระทะเพิ่ม
มันขึ้นและลงนะครับ
หมูกระทะค่ะ
นะดังนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมจะออกเอง
เราก็ต้องมา ศึกษาแรงกระทำซ้ำๆสองทิศทางนะครับนะค่าเหล็กนะครับ เป็นเหล็กเหนียวนะครับ เอ็น วาย นะครับมีค่าเท่ากับสี่นะครับ เอ็น ยู นะครับ Safety Factor นะครับเท่ากับแปดเราจะใช้ค่าพวกนี้ในการคำนวณ
เมนูละร้อยค่ะ
นะ
เมนูละร้อย
เมนูละร้อย
ย้อนกลับมานะครับ เมื่อเราได้ค่า
เก้าร้อยพอดี
ดังกล่าวแล้วนะครับเราก็มาเขียนไว้
ซื้อข้าวอีกร้อยหนึ่ง พันหนึ่ง
นะครับ
พอกินไหมเนี่ย
เป็นค่าความ เค้น
ก็ไม่
นะครับเป็นค่าความ
ขนาดนั้นหรอกค่ะ
ต้านแรงดึงคลากเป็นหลักนะครับเค้น Y นะครับเท่ากับ สองร้อยสี่สิบเก้า เคเอสไอ
ที่อยู่สวน
นะครับ
เมนูละร้อย หนูก็พูด
Safety Factor นะครับเท่ากับสี่นะครับ
หยอกไปเมื่อกี้
ส่วน ค่าความต้านแรงดึงนะครับหลักนะครับเป็น
กี่คน
Ultimate Strength นะครับนะก็คือ
คือทั้งหมดที่จะอยู่กินนะคะหรือว่าแค่ถามว่ากี่คน
สองร้อยแปดสิบเคเอสไอนะครับ Safety Factor เท่ากับแปดนะครับเราก็มาสามารถคำนวณ ต่อได้นะครับ
อยู่กินถ้าพี่พี่เขาอยู่ตรงนั้นจะมี
จากกอไก่นะครับ
นี้
ความต้านแรงดึงคลากเป็นหลักนะครับเราก็มาดูนะครับ
วา
ความเค้น Y นะครับมาพิจารณา
น้องเบส
ความเค้น Y นะครับ
อืมก็เผื่อเผื่อไว้ก็ได้
ความเค้น Y
คน
นะครับ เท่ากับ สองร้อยสี่สิบเก้า เค เอส ไอ นะครับ ทำเป็น นิวตัน ต่อตารางมิลลิเมตรนะครับคูณด้วย หกจุดแปดเก้าห้า นะครับลงไป นะ เราก็กดเครื่องคิดเลขขึ้นมานะครับ
เราเราสั่ง
ตอนนี้ก็เป็นเจ็ดค่ะครูพงศักดิ์อยู่ไหมคะ
ปู ส้มปู
ค่ะเป็นแปด
ชนะน่าจะอยู่อยู่มั้ง
เปิดขึ้นขึ้นเลขเข้ามานะครับ เราจะทำจากหน่วย เค เอส ไอ กลายเป็นนิวตันต่อตารางเมตรนะครับก็คือคูณด้วย นะครับเอา สองร้อยสี่สิบเก้า เค เอส ไอ คูณด้วย หกจุด แปดเก้าห้า นะครับลงไปนะครับเราก็จะได้ เป็นค่า หนึ่งพัน
ผมรู้
เจ็ดร้อยสิบหก นะครับ จุดแปดห้าห้า นะครับนี่คือความเค้น Y หรือความเค้นคลากนะครับมีหน่วยเป็น นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร นะครับ
ไม่น้ำนี่คือเผื่อเลยนะคะ
จากโจทย์นะครับจากสูตรนะครับจากโจทย์ เขาบอกว่าค่าความเค้นในการออกแบบนะครับ ความเค้นในการออกแบบ ความเค้น ที ดี นะครับ จะเท่ากับ ความเค้น Y หารด้วย เอ็น วาย นะครับ
เอาครูให้หนูถามไง
เขาเรียกทุกคนนั่นแหละ มันจะเลือก
จะเท่ากับนะครับ ความเค้น Y เราก็เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย
ชาบูซูชิยังไม่มีโทรหา
นะครับ สิบหก
สั่งอะไร
จุดแปดห้าห้า
เดี๋ยวจะเจียวใหม่ปะ
นะครับ
เอออย่าสั่ง
นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร
อุตส่าห์มีคนเลี้ยงเธอต้องไปอาหารแพง
หารด้วย เอ็น วาย นะครับนี่ครับ เอ็น วาย เท่ากับสี่ หารด้วยสี่
ข้าวหน้าซาบะ
นะครับ ดังนั้นค่าความเค้นในการออกแบบนะครับ
เออแซลมอนซาชิมิ
จะเท่ากับ
ชาบูชาบู
หารด้วยสี่นะครับ
โอ้ใช่ไหมอ่ะหัวล้านเลย
ไปไปจองร้านอาหารญี่ปุ่น ไปไหม หัวละสามร้อยเก้าเก้าเอาเลย
นะครับ ก็จะเป็น สี่ร้อย
ใครจะไปเดิน
ยี่สิบเก้า
ไอ้สาวๆเขาจัดการคิดเมนูแล้วเขาคิดร้าน
จุดสองหนึ่ง สาม
ไอ้คิดได้เลย
นิวตัน
เดี๋ยวผมไปจ่าย
ต่อตารางมิลลิเมตร
เดี๋ยวไปขอเบิกตังค์เมียกัน
นะครับนี่คือความเค้นในการออกแบบนะครับ ในการออกแบบทุกครั้งนะครับเราก็ต้องมาพิจารณาถึงความเค้นในการออกแบบนะครับต้องมี
ไอ้
การคำนวณ
ออกตอนบ่าย
โดยใช้ Safety Factor มาช่วยนะครับ อ่าตัวนี้คือความเค้นในการออกแบบเราคำนวณมาแล้ว
ไอ้ตอนบ่ายมันจะหวานงานแข่งงาน
ครับ จากสูตรนะครับจากสูตร
เขาเป้าหมายสี่เมือง
ครับสูตรจาก นะครับสูตรของความเค้นนะครับ
ฉันยังไม่มาเลย
นะ
เรียกเลย
สูตรความเค้น
เราแจ้งหัวหน้าไว้เออหัวหน้าเรียบร้อยแล้วพ่อสิบเอ็ด
นะครับ ความเค้น ที ดี
อยู่ค่ะครูในจองอยู่แล้ว
เท่ากับ
จองสิบสอง
จริงสิบเอ็ดตอนเย็นเลยสามารถเดินทางได้เลย
แรงต่อพื้นที่นะครับ โจทย์เขาบอกว่าแรงนะครับแรง มีการกระทำนะครับ นะเป็น มากที่สุดคือ แปดกิโลนิวตันนะครับ แปดกิโลนิวตันนะครับ ดังนั้น F นะครับ F นะครับเท่ากับแปด กิโลนะครับก็คือ คูณด้วยพันนะครับเป็น แปดพัน นะครับนิวตัน ส่วนด้วย A นะครับ
ชื่อเดิมของกาฬสินธุ์คือแก่งสำ
นะความเค้นในการออกแบบนะครับเท่ากับ สี่ร้อย ยี่สิบเก้า
ชื่อเก่า
จุดสองหนึ่งสาม นะครับ นิวตัน ต่อตารางมิลลิเมตร
แต่ก่อนเขาชื่อว่าบ้าน
นะครับอ่า A ตัวนี้นะครับ
ขึ้น
อ่า A A นะครับจะเท่ากับ
หน้ามันดำ
พื้นที่วงกลมนะครับเป็นพาย
จะไม่
d กำลังสองส่วนสี่ นะครับ นะพาย d กำลังสองส่วนสี่นะครับ แล้วก็แก้นะครับ พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ คูณ d กำลังสอง
ก็ร้องเพลงไปเรื่อย
หารด้วยสี่ นะครับ อ่า เป็น a นะครับ a วงกลมนะครับ ไม่ใช่ a ศูนย์นะ อ่า ก็เราก็มากดนะครับ สามจุดหนึ่งสี่ หารสี่ นะครับ ได้ ศูนย์จุดเจ็ด แปดห้า d กำลังสอง นี่คือ a นะครับ เรา a มาแทนค่าในนี้ นะครับ อขออนุญาตเปลี่ยน a นะครับ เป็น ศูนย์จุด เจ็ดแปดห้า นะครับ เป็น d กำลังสอง
แปดสิบเอ็ด ครูเรามีสิบหกคนเนาะถูก
นะ ดังนั้นนะครับเรา
ใช่ไม่ทั้งหมดหนูจะได้ตัด
จะมาย้ายข้างนะครับของสมการนะครับ d นะครับเป็นส่วนนะครับย้ายออกมานะครับย้ายข้ามเครื่องหมายเท่ากับ นะครับย้ายมาเป็น เศษนะครับเป็น d กำลังสองเท่ากับ
บริหารเบิกไว้แล้ว
แปดพัน นะครับ
เบิกไว้เดี๋ยวผมไปใช้น้ำมันก็ได้
หารด้วย ศูนย์จุดเจ็ดแปดห้า นะครับไว้ที่เดิมนะครับคูณด้วย สี่ร้อยยี่สิบเก้าจุดสองสาม นะครับนิวตันต่อตารางเมตรนะย้ายลงมานะครับ ย้ายลงมาเป็นส่วนนะครับ
ฉันลืมสั่งอเมซอนให้ใครนะเนี่ย
สี่ร้อยยี่สิบเก้า จุดสองหนึ่งสาม นะดังนั้นเรามากดเครื่องเลขนะครับ แปดพัน ตั้งนะครับ หารด้วยวงเล็บเปิด จุดเจ็ดแปดห้า คูณด้วย สี่สองเก้า จุดสองหนึ่งสาม นะครับจะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสาม จุด เจ็ด สี่สาม นะครับนี่คือ d กำลังสอง ครับหน่วยเป็นมิลลิเมตร กำลังสองหรือตารางมิลลิเมตรนะครับ จากนั้นเราอยากรู้ว่า diameter นะครับจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับก็คือใส่ square root ตามด้วย ยี่สิบสามจุด เจ็ดสี่สาม นะ diameter จะเท่ากับ สี่จุดแปดเจ็ด มิลลิเมตร
แม้ ตอนเย็นไม่ตกพรุ่งนี้ เออตอนเย็นจะ
ดังนั้นนะครับดังนั้น ดังนั้น เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับของ
เตา
ข้อกอไก่นะครับดังนั้น
ยังไม่ได้แช่เม็ดทานตะวันไว้ก่อนเม็ดทานตะวันต้องแช่ไว้สองชั่วโมง
ดังนั้น เส้นผ่านศูนย์กลาง
ก่อนที่จะ
ทำไมต้องแช่ก่อนล่ะคะครู
แช่น้ำก่อน ก่อนปลูก เพิ่มอัตราการงอกกัน เจ้าเคยง่วยเลยอย่างเดียว
ของชิ้นงานนะครับ ชิ้นงาน
เออใครนะ
จะมีค่าเท่ากับ
มันไม่ครบหนูว่าอยู่มันขาดใครวะ เดี๋ยวหนูสั่งให้ใหม่
สั่งสั่งเพิ่มสั่งเพิ่มสั่งเพิ่ม
ไม่ยังคน
เราไม่อยาก
ต้องไปเลย
สี่จุดแปดเจ็ด มิลลิเมตร นะครับต้องเป็นเขียนมิลนะครับมิลลิเมตร
นี่ครับ อันยังอ่ะ ยัง ไอ้เจียมเลยสิบ่เจียม บ่
ตอนนี้คือข้อกอไก่นะครับข้อกอไก่สรุป
บอกบ่เกีย
นะ
ปากอะไรเอา
ดังนั้นเส้นผ่าศูนย์กลางของลูกสูบนะครับเท่ากับ สี่จุดแปดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ข้อขอไข่นะครับ ความต้านแรงดึงเป็นหลักนะครับ ข้อขอไข่ แรงต้าน แรงต้านต้านนะครับ แรงดึง เป็นหลักนะครับ อ่า นั้นซิกมา U นะครับเท่ากับ สองร้อยแปดสิบนะครับ safety factor เท่ากับแปด
ฝนสั่งมาหรือยัง
สองร้อยแปดสิบ เค เอส ไอ นะครับ ก็ เค้น U อ่า safety factor นะครับ เอ็น ยู เท่ากับแปด นะ ดังนั้นเราต้องมาแปลงก่อนนะครับทำให้ ความเค้น U หรือความเค้น ultimate นะครับเป็นหน่วยนิวตันต่อตารางเมตรนะครับ เค้น U เท่ากับ สองร้อยแปดสิบ เค เอส ไอ คูณด้วย หกจุดแปดเก้าห้า นะครับ เราเปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมานะครับ นะครับเนี่ยมากดเครื่องคิดเลขนะครับ สองร้อยแปดสิบ เค เอส ไอ คูณด้วย หกจุด แปดเก้าห้า นะครับก็จะเท่ากับ หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบจุดหก นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร
มีคนทำข้าวได้
นะครับ อ่า ดังนั้นนะครับ
ที่สั่งเพิ่มแล้วพวกเนี้ย
ดังนั้น
เอามากกว่าหมูมา
ความเค้นในการออกแบบนะครับ
อ๋อ
เค้นในการออกแบบ
อย่าลืมล้างแก้วไว้ให้ทุกอันฉันจะไปพร้อมให้
ออกแบบ นะครับ จะมีค่าเท่ากับ เค้น ที ดี เท่ากับ
ล้างแก้วพร้อมฝา
เค้น U หาร
ที่มันคือ
เอ็น ยู นะครับ เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ
จะออก
จุดหก นิวตัน ต่อตารางมิลลิเมตร นะหารด้วยแปด
คนแก้ก่อนเถอะคนแก้ก่อน
นะ แปด คือ safety factor ของ อ่าในการออกแบบนะครับ กดเครื่องคิดเลขขึ้นมานะครับ หนึ่งพัน เก้าร้อยสามสิบจุดหก นะครับ หารแปด อ่าดังนั้น ความเค้นในการออกแบบนะครับ ดังนั้นในความความเค้นในการออกแบบจะเท่ากับนะครับ สองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสามสองห้า นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ อ่านี่คือความเค้นในการออกแบบ นะครับ จากสูตรนะครับจากสูตร หาความเค้นนะครับ สูตรเขาบอกว่าความเค้น เท่ากับ แรง ต่อพื้นที่นะครับ
ลาเต้
ดังนั้นในความเค้นในการออกแบบนะครับเราคำนวณได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบเอ็ด จุดสามสองห้า
เนี่ยมึงนาฬิกาอยู่กินมื้อเช้ามันก็เข้มหลายเติบ
นิวตัน ต่อตารางมิลลิเมตร เท่ากับแรงคือ แปด กิโลนิวตันนะครับ หารด้วย พื้นที่รับแรงนะครับเราเมื่อกี้พื้นที่เดียวกันนะครับ ก็จะเท่ากับ อย่างนี้นะครับ A เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดแปดห้า D กำลังสองนะครับ ศูนย์จุดแปด แปดเจ็ดห้า D กำลังสองนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็มา ย้ายข้างสมการกันนะครับ ก็คือเอา d นะครับตัวนี้ย้ายข้ามขึ้นมาเหมือนข้อที่แล้วนะครับ เป็น d กำลังสองนะครับ เท่ากับ แปดพัน นิวตันหารด้วย นะครับ สอง สี่ สาม สอง สี่ สอง สองร้อยสี่สิบเอ็ดจุด สามสองห้า นะนิวตัน ต่อตารางมิลลิเมตร
อันนั้นวันเท่าไหร่
คูณด้วย
บ่ฮู้
ศูนย์จุดแปดเจ็ดห้า
บ่ฮู้มันบ่บอกเลย
นะครับ
โอเคค่ะ
ดังนั้นเราก็มาคำนวณนะครับ
มีคนสั่งมาซื้อนำบ่
เอาแผดปังพันตั้งนะครับ
บอค่ะครูอ๋อยแล้วสั่ง
หารด้วยวงเล็บเปิดนะครับ จุดแปดเจ็ดห้า คูณด้วย สอง สี่ หนึ่ง
โอ้ยสา
จุดสาม
ซิปล็อกค่ะ
สองห้า
โอ้ยเผื่อตัดไง
วงเล็บปิดนะครับ ก็จะได้เท่ากับ สามสิบเจ็ด นะครับ
แต่ถ้าแก้วยี่หาเป็นสิละ
จุด แปดแปดหก นะครับ เป็น d กำลังสอง นะครับ นิวตันตัดนิวตันนะครับนะก็จะเหลือมิลลิเมตรนะครับ ซึ่งเป็น อ่า หนึ่ง หนึ่งส่วนมิลลิเมตรใช่ไหมครับ เอามิลลิเมตรย้ายขึ้นมา ก็จะเป็น ตารางมิลลิเมตรข้างบน นะครับ ดังนั้น d เดียวจะมีค่าเท่ากับ ใส่ square root เข้าไปนะครับ ใส่ค่า สามสิบเจ็ดจุด แปดแปดหก นะครับลงไปนะครับ ดังนั้นก็จะได้แค่ diameter เท่ากับ หกจุด หนึ่งห้า
คุณนี่คุณให้คุณนี่ไปสั่ง
ห้า นะครับ หน่วยเป็นมิลลิเมตร ครับ ดังนั้นข้อขอไข่นะครับ นักเรียนก็จะพบได้ว่านะครับ เมื่อเราคำนวณมาแล้วนะครับ ค่า diameter ของ ของชิ้นงานที่รับแรงนะครับ ก็คือ หกจุดหนึ่งห้าห้า นะครับ นะให้นักเรียนมาสรุปนะครับ ดังนั้น ข้อขอไข่ นะครับ สรุป ค่า diameter นะครับ อ่า diameter ครับ เส้นผ่านศูนย์กลางแหละนะครับ ของ ลูกสูบนะครับ ลูกสูบจะมีค่าเท่ากับ
คุณวิมา
อันนี้ขอบคุณครับ ครับ
กราบงาม
เท่ากับ หกจุดหนึ่งห้าห้า
ๆเอาคืนครูวินด้วยค่ะ
มิลลิเมตร
จะไปปลูกต้นไม้
อ่าตอนนั้น ดังนั้น เราสามารถสรุปได้ดังนี้นะครับนะ อ่าก็เป็นอันจบนะครับ การทำแบบฝึกหัด นะครับ ตัวอย่างนะครับ ข้อที่ สามจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ